สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com GOLDAROUND วันนี้ศุกร์ 11 สิงหาคมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันเดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศกันนะครับหลังจากตัวเลข CPI เมื่อคืนนี้ออกมาก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับต้องมาดูว่าเฟดจะเอายังไงต่อแล้วมาดูกันว่าทางแต่ละบริษัทค้าทองคำเองแนะนำกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นต้องไปดูราคาทองคำไทยเช้านี้ก่อนนะครับราคายังไม่ขยับนะครับแม้ว่าราคา gold spot จะปรับตัวลดลงอีกนะครับเนื่องจากเงินบาทก็ยังคงอ่อนค่าทำให้ราคาทองคำแท่ง 96.5 ที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำเช้านี้ราคาขายออกอยู่ที่ 31,900 บาทนะครับราคารับซื้ออยู่ที่ 31,800 บาทคำนวณจากค่าเงินบาทที่ 35.17 บาทต่อดอลลาร์นะครับส่วนเงินบาทวันนี้คาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 35-35.25 บาทต่อดอลลาร์โดยในคืนนี้ยังต้องติดตามดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI ของสหรัฐเดือนกรกฎาคมนะครับแม้ว่าจะไม่สำคัญเท่ากับ CPI แต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่เฟดให้ความสำคัญเช่นกันนะครับขณะที่การเมืองไทยเองก็ยังคงเข้มข้นนะครับโดยเฉพาะการรวมตัวกันของขั้วการเมืองใหม่เพื่อจัดตั้งรัฐบาลนะครับซึ่งจะต้องเร่งรวบรวมให้เสร็จก่อนที่คาดว่าในสัปดาห์หน้าครับจะมีการเปิดสภาเพื่อโหวตเลือกนายกอีกรอบหนึ่งนะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนของบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับเริ่มจาก Shining Gold Bullion มองว่าเมื่อวานนี้ตัวเลข CPI สหรัฐประกาศออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์เล็กน้อยนะครับทำให้เกิดแรงเด้งของราคาทองคำไปทดสอบที่ 1,930 ดอลลาร์นะครับแต่การที่ตัวเลข CPI กรกฎาคมยังคงสูงกว่าครั้งที่ผ่านมาก็ยังทำให้เกิดความกังวลว่าเป็นไปได้ที่เฟดจะยังคงขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับหากตัวเลข CPI ยังในเดือนถัดไปยังคงปรับตัวสูงขึ้นมาอีกนะครับหรือว่ายังคงทรงตัวในระดับเดิมคือ 3.2% ก็เป็นเหตุให้ราคาทองคำถูกกดลงมาสัมผัสฐานเดิมนะครับบริเวณแถว 1912 ถึง 1910 ดอลลาร์ซึ่งตอนนี้ทองคำก็อยู่ในถึงว่าจุดเลือกทางอีกครั้งนึงนะครับระหว่างจะเด้งขึ้นไปหรือว่าจะลูดลงไปอีกทอดหนึ่งนะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ Shining Gold แนะนำว่าพิจารณาจุดเปลี่ยนสำคัญ 2 จุดนะครับว่าจะเกิดรอบเด้งหรือเปล่านะครับโดย 1 หากไม่หลุด 1910 ดอลลาร์ลงไปก็สามารถ Open Long ได้นะครับมีจุด SL ที่ 1905 ดอลลาร์นะครับแต่หากหลุด 1910 ลงไปควรถอยระยะ Open Long ไปเป็นที่ 1,987 ถึง 1,984 ดอลลาร์โดยมีจุด SL ที่ 1,885 ดอลลาร์นะครับด้าน YLG มองว่าราคาทองคำปรับตัวลดลงหลังจากราคาฟื้นตัวช่วงสั้นนะครับทางนี้มีแรงเทขายทำกำไรสลับเข้ามาเพิ่มนะครับอย่างไรก็ตามราคายังคงมีการแกว่งตัวในกรอบ sideway down เหมือนช่วงก่อนหน้านะครับแนะนำหาจังหวะเปิดสถานะขายบริเวณแนวต้านแถว 1,929 ถึง 1,932 ดอลลาร์เมื่อราคาทองคำอ่อนตัวลงมาจะมีแนวรับบริเวณ 1,909 แล้วก็ 1,893 ดอลลาร์หากราคาสามารถยืนได้นะครับก็แนะนำแบ่งสถานะขายปิดทำกำไรทั้งนี้พิจารณาตัดสถานะขาดทุนหากราคาขึ้นไปผ่าน 1,947 ดอลลาร์นะครับขณะที่ MTS Gold ระบุว่าในทางเทคนิคราคาทองคำเข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาลงมาแล้วกว่า 4 วันนะครับโดยราคาทองคำยังคงทำจุดต่ำสุดใหม่ในแต่ละวันคาดว่าราคาทองคำจะยังคงมีความผันผวนในแนวโน้มทิศทางขาลงนะครับโดยมีแนวรับสำคัญที่ 1,890 ดอลลาร์ซึ่งบริเวณจุดนี้จะเป็นจุดตัดสินใจในทิศทางราคาทองคำนะครับทั้งระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับสำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับบริเวณ 1,980 ดอลลาร์มีแนวต้านที่ 1,930 ดอลลาร์ MTS Gold แนะนำให้นักลงทุนปรับพอร์ตให้สมดุลกับความเสี่ยงที่มีนะครับส่วนฮั่วเซ่งเฮงระบุว่ากราฟแท่งเทียนเกิดรูปแบบ invert hammer นะครับทำให้ราคาทองคำในด้านเทคนิคเริ่ม rebound นะครับทางนี้ในคืนนี้ยังคงติดตามตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตของสหรัฐนะครับโดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับไปที่ 1,910 1,900 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,930 แล้วก็ 1,940 ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรายวันที่ 1,906 1,900 ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 1,924 แล้วก็ 1,931 ดอลลาร์ถ้าเราจะดูจากมุมมองของบริษัทค้าทองคำต่างๆก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าไม่หลุดแถวแถว 1,910 หรือ 1,900 ดอลลาร์ลงไปได้จังหวะเด้งยังมีนะครับแต่ว่าดูแล้วก็ยังคงไปไม่ไกลนะครับ 1,930 ถึง 1,940 ดอลลาร์ก็ยังเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญและก็แข็งแกร่งพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุดลงไปไปมองกันแถว 1,900 แล้วก็ 1,892 ซึ่งเป็น low เดิมตรงนั้นนะครับซึ่งราคาก็ไม่ควรหลุดลงไปครับไม่งั้นจะเกิดแรง panic sell เข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะทำให้ราคาร่วงแรงลงไปอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่โกเราหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานแล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของโกลาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิจำกัดบริษัทชายนิ่งโก bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดก็ไปเลือกใช้บริการกันได้นะครับมีผลิตภัณฑ์ทองคำเพื่อการลงทุนทองคำแท่งทองคำออมนะครับแล้วก็รวมถึงทองคำรูปพรรณขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ